แต่งหน้าไหมพี่แต่งค่ะแต่งโจมอยู่ สวัสดีค่ะพี่เชียร์โทษ ทุยนางชุด เขาบอกว่าอะไรนะ
ไอ้ยา
พี่เต้ยหล่อจัง
ใช้ตอนไหน
แชร์ตอนที่5สวยจุงเบียร์ ทำได้นอนใช่ค่ะแต่มันร้อนมากเลยนอนไม่ได้ อะไรพี่บ๊อบ
เชียร์
พี่ฮุ
เชียร์ซวย
ยสวย
อ๋อเหรอ
พี่ฮุยคิดถึงพี่ฮุยจังเลย
เชียร์ซวย
ดูดิ น่าสงสารคู่นี้มากเลยอ่ะต้องอยู่ดูแลไฟอ่ะ เฮ้ย ดูดิลงไปไหนไม่ได้เลยอ่ะสงสารต้องดูแลปกป้องไฟให้เราอ่ะ แหมแอบมองแอบมอง เอ้ยเชียร์ใสอะไรนะใสว่าสีมาลาว เปล่าเปล่า
แต่ฟอน่ารักอ่ะ
รู้จักไหม ใคร
ไม่รู้
รู้จักแต่เต้ย อะไรนะ พงศธร เต้ย เต้ยพงศธร
ตอน
เออไม่แก้เลยอะไรเนี้ย
ผู้ชายแบบ
สวัสดีค่ะเจก
แต่อย่าง
กิ๋ม อิ๋มติดฝนกิ๋มถ่ายไม่ได้โอบีน้ำท่วม
น้ำตาน้ำฝน
อากิ๋มไง อากิ๋มอากู
อ๋อเป็นอากิมแล้วเหรอ นี่เป็นอากิมแล้วเหรอ
ไม่ใช่นี่แซวกันเล่นๆคิดว่าอุ้ย
นี่เป็นอากิมแล้วเหรอ อ๋อ โอ้ย นี่ลูกอมตกมาจากปากอ่ะ
แกล้งกันเร็วๆไม่แกล้งค่ะถามมาคี นี่ อุ้ย
น้ำลาย
เต้ยน้ำลายไหล
นี่ นิ่ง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 
น้ำลายไหล
เช็ดเช็ดนี่เช็ดตัวเองเช็ดตัวเอง
โอ๊ย
เช็ดตัวเอง
อย่าใช้กำลัง
เช็ดตัวเอง เช็ดตัวเองเลย
โอ๊ย
ไม่งั้นต้องถือหน้าตัวแน่ๆเลย
เอามันไหลออกมาได้ยังไงอะน้ำลายไหลออกมาจากปากอะ
พี่สุนัข
อย่าใช้กำลังอ๋อ มันเอาให้เช็ดตัวเอง
ระวัง
เอาออกไปก่อนไหมเอาออกไปก่อน เต้ยหรอ มิเต้ยหรอดูดิหน้าเละหมดแล้วเนี่ย เสียงเหมือนไม่สบายอ๋อมันเป็นการ acting ค่ะว่ากำลังไม่สบาย
เพิ่งตื่นเนี่ย
ใช่เพิ่งตื่น
ฝากดูด้วยนะครับ
อร่อยมากค่ะช็อกโกแลต อะไรนะ
ฝากดูซ่อนรักด้วยจะ on air แล้ว
แต่ตอนนี้ต้องดูสามีแห่งชาติไปก่อนเนาะ
ดูพี่ปั้นจันไปก่อน แล้วก็ตามด้วยเคนภูมิภูมิกับน้ำตาล
อะไรเคนภูมิพูนคือใคร
เคนภูมิภูมิ
ภูภูมิ
อ๋อภูภูมิ ภูภูมิกับน้ำตาล
เคนภูภูมิ
แล้วก็
อินดี้
อินดี้กับ วาวา
ใช่
ทำไมไม่ชื่อวาวาไม่เข้าใจทำไมต้องชื่อวาวา วาวาเข้ามาตอบดิ
เหมื อนภูภูมิเหรอว่าทำไมไม่ชื่อภูมิภูมิอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ให้กำลังใจเป่าเปาโอ๊ยจะเมื่อกี้นั่งดูเป่าเปาอยู่เลย คือเป่าเปาเราไม่ต้องให้กำลังใจเพราะเป่าเปาสามารถรวยกับพวกเราได้หมดแล้วนะคะ เป่าเปางานเดียวเท่ากับเต้ยกับเชียร์10 งานอะบวกกันไปเลยอะ
ห้างแตกอ่ะ
อะไรนะ
ห้างแตก
อันนั้นเอียนอันนี้อีย้วยนะคะ อีย้วย อีย้วย
ปากแดงไหม
บักแดงด้วยมีอีย้วย
สวัสดีค่ะ
อิ่มเลยอะโอ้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 ตาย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 โอ้
โอ้ยตายตาย
วันนั้นเลิกกองเขียนคิ้วไปกินหมูจุ่มนางเนี้ย
วันนี้แน่น
ไปกินกับใคร
เออ
กินกับน้องหนูนี่แหละ
อะไร
ไม่ต้องขยี้ตาเลย
วันนี้รอจุ่มตัวเองแล้วอะเอาตัวเองจุ่มลงหม้อไปเลยเนาะ
อยากโดดแล้วนะ
อ่ะหม้ออยู่นี่ไงคะหม้อ แล้วนี่รีสอร์ทพี่ลิงสวยมาก เคยมาไหม
ไม่เคยครับครั้งแรกเลย
เขาไม่ให้มาไง
ไม่ให้พี่ลิงชวนหลายครั้งแล้วไม่มีโอกาสได้มา
แต่ชวนวันที่เต็มไงแล้วก็ทำเป็นบอกว่าแบบมันเต็มไม่ได้
พี่ลิงดูพี่เชียร์พูดสิครับถ้าพี่ลิงดูอยู่
พี่ลิงอ่ะดีแล้วค่ะแต่ว่าเชียร์เข้าใจพี่ลิงไงว่าทำไมพี่ลิงต้องปฏิเสธเตย
อ๋อ
ฟันขาวอ่ะ
พี่ลิงเขาดีกับผมครับเขาไม่ร้าย
อะไร
เหมือนพี่เชียร์
โอบี
ตอนนี้ทำไมเราไม่ได้ถ่ายนะคะ
โอบีเจ๊งอยู่ค่ะ
โอบีน้ำท่วม ที่พี่ป๊อป เป็นอะไร เป็นอะไรเราอะเป็นอะไร
ขาวนะในนี้ขาวเลย
เฮ้ยขาวมากเลยอะจริงๆ ปิดก็ไม่หมด
เอ้า
อะไรคือการแบบว่าเล่นกับแฟนๆ
ฝนจะตกแล้ว
แฟนพี่เชียร์กลัว
ฝนหยุดแล้ว
เนี่ยคู่เนี้ยไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
เหลือจางๆ
พี่เต้ยยิ้มหวานๆหน่อยค่ะ โอ้ เมื่อยขาจังเลย
นี่เหม็น
อะไร
เหม็น
อย่ามาเหม็นก่อนเข้าซีนโรแมนติกใครบอกปวดตด
ใคร
ใครบอกปวดตด
โอ้ทำไมเหนียงออกมาเนี่ยเฮ้ยรีบเก็บเลย
จริงเหรอ
โอ้
ไม่เห็น
ของนะ เดี๋ยวไม่คอนนะ
ขโมยลงไปก็ไม่รู้
พนักงานไง
พี่ออยยิ้มหวานด้วยค่ะ พี่ออยยิ้มแทนหน่อยยิ้มหวานสิ เชื้อเชิญเชื้อเชิญ เออเชิญ อ่ะให้พี่เต้ยทำท่าเขินหน่อย ทำท่าเขินหน่อยทำท่าเขินหน่อย เออเออเออ
เขินได้แค่นี้เหรอ
เออ หมั่นไส้อ่ะ
ไหนไหนพี่เชียร์ทำท่าเขินหน่อย
ไม่ทำ
เยอะเยอะเยอะ
ไม่ทำ
ไม่สนุกเลยอ่ะดูดินะเขาก็บอกไม่สนุกเลย
พี่เชียร์แกล้งคนอื่น
อ่ะทำท่าเขินหน่อย
ใครอ่ะ
เขาบอกให้ทำท่าเขินหน่อย
ใครหัว
เออ เออ
ไหนพี่เชียร์ทำท่าเขินบ้าง
พี่เชียร์ทำสิ
บอยทำท่าเขินบ้าง
พี่เชียร์เขินพี่เต้ยไหมคะ
ต้องถามพี่เต้ยค่ะพี่เต้ยเขินพี่เชียร์ไหมคะ
พี่เชียร์เขินพี่เชียร์ไหมคะ
มองบนแบรนด์
โอ้ยหน้าจิกแรงมากเลยอะ
พักไฟก่อนได้ก่อน
เมา เมาพี่นิชาหน่อย
พักไฟก่อน
เมานิชาหน่อย
เราเป็นคนไม่ค่อยชอบเมาเท่าไหร่ครับ
แหม แหม
นิชาเหรอนิชาหูกลางโอ้ยไม่ใช่
โอ้อันนี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เปิดประเด็น
ไลฟ์9 นาที นิชา นิชา
ไม่ค่อยมีอะไรให้เขา
อะไร
พี่เชียร์ตด
ตลกละอ่ะ
กินน้ำกิน
อืมได้กินคนเดียวเลย
ฉันไม่ได้โตดแม่ พี่เชียร์แกล้งพี่เต้ยนะ ไม่เห็นจะเคยแกล้งเลย
จริงเหรอไม่จริง เชียร์ขี้แกล้ง
นี่ไงอะไรติดหัว
เอาดิ น่ะดูดิเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับ
ตีไม่โดน อะไรอะแท็ก
นี่ต่อหน้ากล้องเฉยๆถ้าหลังกล้องแล้วเขาทำจริงแน่นอน
อ้อยหมางอยคิดถึง หลังก็
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยขอโทษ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 เฮ้ยจริงจริง
โดนจริงๆอ่ะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ดูดิ
เฮ้ยขอโทษขอโทษจริงขอโทษจริง
ทำไมนางเอกต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย
ขอโทษจริง
ดูดิ
ขอโทษจริงขอโทษจริงขอโทษจริงขอโทษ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 
ตบหน้าดังพั่วเลยตบจริงๆอ่ะ
ขอโทษขอโทษ ตีโดนจริงๆอ่ะ ตีโดนจริงๆอ่ะเย้
ดูที่มีแต่คนสงสาร
ขอโทษจริงๆขอโทษจริงขอโทษจริง ขอโทษจริง
ใครส่งน้ำหน้าคนหนึ่ง
เฮ้ยไม่แกล้ง
ๆหน้าแดงเลยอ่ะ
ดูดิหน้าแดง